เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรงานเดียวเที่ยวทั้งเดือน by กฤตนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปหรือไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆมานานแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อากาศดีนะครับ จริงๆก็อากาศดีมาหลายวันแล้วล่ะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะตกบ้างไม่ตกบ้าง ก็มาอัปเดตครับ ก็เหมือนตามที่บอกไว้ก็คือ ผมจะตัด ต้นไม้ลงนะครับ ที่มันบังบังแดด จริงๆก็ตัดไปได้เป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะโล่งเลย โล่งนะครับ ต้นใหญ่แต่ยังไม่มีเวลาที่จะเอามาแล้วเอาออกให้เป็นทางการดีกว่านี้นะครับ ตัดแล้วก็แต่งต้นแคป่านะครับ แล้วก็มาแต่งในสวนหย่อมของแม่นะครับ ก็จะโล่งๆแบบนี้นิดนึง ต้นอ้อยก็โดนแดดเต็มที่ก็สวยงามครับ แตกกอมานะครับ ต้นนี้นะครับ จากที่ไม่เคยโดนแดด พอโดนแดดปุ๊บก็พุ่งยอดสูงขึ้นมาสวยครับนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ต้นแรกที่ผมได้เอาต้นของเขาไปไปขยายปลูกนะครับ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นเลยที่ไปขยายเจ็ดหลุมแรกนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกอนะครับ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์คันน้ำทั้งคู่นะครับ อีกหนึ่งกอ ก็ถ้าใครติดตามผมแรกเนาะต้นนู้นจะเป็นต้นแรกที่ผมเอาต้นเข้าไปขยายพันธุ์เจ็ดหลุม ต้นนี้ก็เป็นอีกสามต้น แต่ผมได้ตัดออกหมดละนะครับ ตัดออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกๆเขาขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับนะครับ แต่ออกมาก็เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แทงยอดออกมาอีกหน่อหน่อหนึ่งอีกนะครับ ก็เป็นแปดละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาดูนะครับ มาดูที่เราได้ขยายไว้นะครับ เจ็ดหลุม แปดหลุมนะครับ ว่าตอนเนี้ยหลังจากประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เนี่ยที่ผมไม่ได้อัพคลิปลงเนี่ยเขามีพัฒนาการไปขนาดไหนละนะครับ อันนี้ก็เป็นละมุดอินเดีย ก็ถือว่าสวยครับ แตกใบขึ้นมาพอสมควรนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ล่าสุดที่ผมเอาลง ที่ว่าเขางอกมา หลังจากผมกลับมาจากบุรีรัมย์เนาะก็ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวอะไรไป ก็สูงครับสูงใหญ่ อ่าโตพอสมควรครับ พอใจครับพอใจนะครับ แต่ต้นนี้ครับจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย จะเป็นชุดแรกเจ็ดหลุมที่เอามาปลูกกันนะครับ โอ้โห แตกหน่อแตกกอนะครับ นี่ครับผมนับให้ดูว่าแตกกี่กี่ต้นเนาะกี่หน่อกี่กอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับสองนะครับ นี่สองสองเดี๋ยวผมชี้ดูชัดๆสองสามสี่นะครับ อันนี้ห้ากำลังแตกมาใหม่ห้าอ่าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ แตกมาละห้าหน่อนะครับ อืมก็ดีครับดีมากเลยต้นนี้นะครับ จะเป็นชุดแรกเหมือนกันเจ็ดเจ็ดหลุมเจ็ดท่อนพันธุ์ที่ผมได้ปลูกโดยการไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสองเนี่ยแทงยอดออกมาท่านี้ค่อนข้างใหญ่เลย โอเคสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็เป็นหลุมที่สามนะครับ หลุมที่สามเองก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เกิดขึ้นยังไม่มีหน่ออะไรแทงขึ้นมา แต่ก็ต้นสมบูรณ์ดีน่าจะเร็วๆนี้ ต้นนี้ครับ เป็นอ่าท่อนพันธุ์ที่ผมได้แช่น้ำไว้ แล้วก็มาลงแซมนะครับเอามาลงแซมไว้นะครับ ก็แทงยอดพุ่งออกมาละนี่ครับ แทงยอดพุ่งออกมาละหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ผมก็ได้ ต้นไหนก็พูดง่ายๆครับ หลุมไหนถ้าต้นมันไม่สูงหรือมันไม่ไม่เจริญเท่าที่ควรเนี่ย ผมก็จะเอาท่อนพันธุ์เนี่ยมาแซมนะครับ อย่างต้นเนี้ยผมก็เอามาแซมไว้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็เอามาแซมไว้แซมไว้ก็แทงยอดขึ้นมาเสริมไปพุ่งเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ผมก็มาแซมไว้เหมือนกันเอาท่อนพันธุ์มาแซมไว้เหมือนกันก็พุ่งตาพุ่งขึ้นมาเหมือนกันตัวนี้ก็มีการแทงยอดขึ้นมาเหมือนกันนี่นะครับ นี่ก็เป็นกล้วยหินนะครับ กล้วยหินนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นชมพู่ก็ใบร่วงอีกแล้วก็ไม่รู้จะรอดไม่รอดแล้วนะครับ แต่ดูตอนแรกก็เหมือนจะรอดขึ้นมาละตอนนี้ก็ร่วงออกมาเหลือแค่นี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งหลุม ผมเอาทั้งง่ายๆครับ ผมเอาท่อนพันธุ์มาวางแล้วก็เสริมไว้นะครับ ประมาณนี้ก็แทงแทงแทงตาแทงหน่อตาตรงนี้มาละครับ แทงยอดแทงหน่อมาตรงตาแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวก็รอเขาเจริญไปนะครับ วันนี้ก็อัพคลิปกันสั้นๆ ไม่มีอะไรครับ ช่วงหน้าฝนทำความสะอาดได้เท่าที่ทำครับ ถางบ้างอะไรบ้างไม่ให้มันดูรกมากนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆมีเวลานิดหน่อยก็จะมาอัพให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลามาถ่ายคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม